ไปครับ ได้เวลากลับบ้าน กลับบ้านกัน ก็จะเสร็จ ยางแบนปะวะเนี่ย เช็คยางก่อน แข็งอยู่แข็งอยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ไม่มีแรงเลยรถหนักเกิน กลับบ้าน แวะไปดูเอ้ยแวะไปซื้อขนมปัง แล้วก็แวะดูสาวสักนิดนึงพาไปดูเด็กเดี๋ยวเด็กมัธยม พาดูเด็ก พาดูเด็กมัธยมดีกว่า เฮ้ยแถวนี้ก็มีเด็กนี่หว่าลืมเลย นู่นนู่นนู่นโอ้โหเฮ้ยกำลังเลิกเรียนเลย วันนี้กำลังดี วัน วันนี้กำลังดีโคตรเชี่ยเลยคำพูด คำพูดนี้เชี่ยมาก โอ้โหดูดิ เด็กสมัยนี้แม่งโตโคตรไวเลย เฮ้ยเชี่ยเกือบแล้วมัวเลยดูเด็กไอ้เหี้ยเกือบ มัวเลยดูเด็ก โอ้โห เกินไปเชี่ย เกินไป เด็กสมัยนี้เกินไป โอ้โหเกินไปเดี๋ยวนี้แม่งแต่งหน้ากันได้อ่ะ คิดดู โคตรน่ารักเลย สมัยผมไม่มีเนี่ยอย่างเงี้ย มีแต่แบบผมสั้นตัดผมสั้น ไม่มีเลยแบบนี้ เสียใจ ชิบหาย โคตรเซ็งเลย เด็กเดี๋ยวนี้โตไวไว มีอีกที่หนึ่งพาไปดู ที่เด็ดเลย ที่เด็ดเหมือนกันที่นี่โรงเรียนเก่าผม สมัยมัธยม พาไปดู อ้อมไกลหน่อย ต้องรีบซิ่งมารีบซิ่ง เดี๋ยวไปซื้อขนมปังก่อน ก็ไปดูเด็กๆ เฮ้ยถ้าเกิดพาไปเดินตลาดเนี่ยโอ้โหแบบเต็มอ่ะ บอกเลยตลาด ตลาดข้างโรงเรียน เขาเรียกว่าตลาดสวน ทีเด็ดทีเด็ด โอ้ยง่วงว่ะ ไม่แบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะพออยู่ พอพอ โอ้ยไม่สบาย ท่อโคตรลั่น รู้สึกว่าท่อมันดังมากเลยเนี่ยเข้าไปในสู่ประสาทเลย โอ้ยยางแข็งนี่มันใช้ได้จริงๆอะไม่ลื่นเลย ยางแข็งนี่มันได้จริง เกียร์หกโอ้โห เข้าเกียร์หกได้ไงวะเนี่ย ปกติไม่เคยเข้าเลยเกียร์หก โอ้โห พลาดแล้วรถโคตรเยอะ เชี่ย รถเยอะมากเพิ่งบ่ายสองแล้วเนี่ยเอ้ย จะบ่ายสามแล้วเนี่ยทำไมรถเยอะจังเลย รถโคตรเยอะ รถเยอะมาก ไม่ใช่อุปสรรคครับ บอกเลย เป้าหมายต่อไปก็คือไปดูเด็ก เด็กโรงเรียนเก่า ดูเด็กนักเรียน ซึ่งเติมน้ำมันไปแล้วเนี่ยมาผ่านน้ำมันเล่นซะแล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยเราเนี่ย ไม่ค่อยได้ขับรถด้วยแหละช่วงนี้ ผมออกมาแบบแซสสักนิดนึง ยอดยอด เฮ้ยเกียร์หกอีกแล้ว ไม่อยากเชื่อเลย เข้าเกียร์หกอีกแล้วเนี่ย พอเข้าเกียร์หกปุ๊บแม่งก็จะขึ้นร้อยสี่ร้อยห้า โอ้ my god เฮ้ยชิบโอ้โหเหินไปทีนึง ขี่ทำไมเลนหนึ่งโอ้โห ขี่ซะเร็วเลยไปเลนหนึ่ง โอ้โหทีเด็ดเลยครับ เฮ้ยเกียร์หกอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทีเด็ดเลย โอ้โห วันนี้เกียร์หกหลายหลายรอบอยู่ เฮ้ยแปลกๆนะ เครื่องมันสั่นได้ไง ปกติมันไม่สั่นขนาดนี้นะ เครื่องจะพังปะวะเนี่ย โหรถเยอะ โคตรจบเลยรถเยอะมาก โห บ่ายสองห้าสิบ รถติด ไม่อยากจะเชื่อ นักเรียน ฝั่งนู้นยังไม่เลิกนะ โรงงานเขาเลิกกันแล้วเหรอเวลานี้ โอ้ หมวกไม่ค่อยดีเลย ต้องซื้อหมวกใหม่ละ มันต้องเร่งแบบนี้ดิเร่งแล้วไปเร่งแล้วไปเนี้ยยางไม่แบนอ่ะ จูนยางมา สำหรับแรงขึ้นเลย โอ้โห รถเยอะ รถเยอะมาก แต่เกียร์สี่ไม่ค่อยมาเลย เกียร์ห้านี่มามาก เกียร์ห้ามากว่า เกียร์ห้าโคตรมา โคตรแดกน้ำมัน โอ้โห วิ่งแป๊บเดียว ลดไปก้อนหนึ่งละ ไอ้เชี่ยวิ่งไปแค่นี้ลดก้อนหนึ่ง โอ้โหยอมเลย โคตรแดกน้ำมัน ยังไม่เลิกเรียนกันแน่เลย ไม่เห็นนักเรียนเลย น่าจะยังไม่เลิก อันนี้ปรับหลักสูตรใหม่แล้ว ไม่มีเลิกบ่ายสอง นี่ไง โอ้โห ดูดิ แม่งแต่งหน้า โอ้โห เด็กเดี๋ยวนี้แต่งหน้ากันได้ เมื่อก่อนไม่มี โอ้โห ดูดู มีใครอยากไป ไม่มีใครอยากได้ค่าเทอมไหมเฮ้ย โอ้โห รถแม่งก็ติดชิบหาย โอ้โห ยอด ติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกินไปเฮีย นักเรียน นอจอเดี๋ยวนี้แม่งเกินไป ตอนเรียนอยู่ไม่เห็นขนาดนี้เลยวะ ตอนเรียนอยู่แม่งไม่ขนาดนี้วะ โอ้โห ตอนเรียนอยู่แล้วโอ้โห มีแต่ผมสั้น แต่งหน้าก็ไม่ได้ ทาปากก็ไม่ได้ อันนี้พอได้แต่งนะผมไม่ได้สวยๆทั้งนั้นเลย หมดละเกลี้ยง เออจบละ มีให้ดูแค่นี้ ทีเด็ดทีเด็ด ลมก็แรงแรง ผมอยากไปสนามบินอีกเลย แม่งเสี้ยนที่หายเลย วันนั้นแม่งเอ้ยไม่น่ามัวแต่ถ่ายเลยเซ็งที่หาย ตรงนี้ซัดแม่งเลย <laughs> ซัดแม่งสองร้อยเลยจบเลยโอ้โห มัวแต่แบบไปถ่ายตามเขาอย่างเงี้ย โอ้จบเลย พอจบ หมดคำเดียว รถจูนี่ตดดังแน่เลยบุบบับบุบบับอะ ยิงตดแบบกระหม้อกระแม่อยู่ ไม่ได้ตัดแคทด้วย ถ้าตัดแคทนี่ไฟออกอะ รถติดอะไรวะ โอ้โห ทีเด็ดเลย อันนี้มันรถขนเงินหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิด พบหนทางรวย